แล่นพายุเข้าพายุเข้า เฮ้ย คือตอนนี้แล่นฝนนะ ฝนตกแฮงนะทุกคน ฮะ โบ้บ่นี่
แม่น แม่น สบายดี สบายดีน้อง มาไสนี่
โอ้ มาพ้อคนดังวันนี้
มาไส
มาถ่ายนี่แหละ หลงทางอยู่
เอาถ่ายนะ ถ่ายนะ โอ้ ไปออกกล้องนำเด้
ออกกล้องนำแน่
สบายดี สบายดี
มาได้นี่
คนดัง
ไต่ของ
ไต่คนนี่ ไต่คน มาไสน่ะ
มาแต่สำโรงพุ้น
สำโรง กลับทางเดียวกันนะ กลับมาทางสำโรงคือกันน่ะ อยู่บางปู
มาเมื่อกี้นี่บ่ฮู้ทาง กลับไปกลับมาอยู่ เบิ่งจุดนี้เนาะนี่ จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่แบบว่านักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปบ่อนนี้แบบหลายสุดๆ นะทุกคน นี่แบบ โอ้โห สุดยอดเลย จุดนี้ แบบ โคตรแบบคักเลยนะทุกคน นี่ คือวันนี้คนเยอะมาก ตอนนี้ประมาณ 6 โมงครึ่ง กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่อง Bai.kpg เช่นเก่าเช่นเคย วันนี้ Bai.kpg พาทุกคนไปเบิ่งสวนลอยฟ้า สวนที่กำลังเปิดใหม่นะทุกคน เปิดไม่นานเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์นี่แหละทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีศาลาแดงนะทุกคน นี่ เดี๋ยววันนี้ Bai.kpg พาทุกคนมาเบิ่งสวนที่ขนาดใหญ่แล้วก็เปิดใหม่ แล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เป็นสวนที่ใหญ่แล้วก็เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดนะ เป็นสวนที่งามที่สุดเลย เป็นสวนที่แบบใจกลางเมืองเนาะทุกคน ว่าจะเป็นจั่งใดทุกคน ตามที่ Bai.kpg เห็นในรีวิวหรือว่าในติ๊กต็อกเนาะ แบบโอ้โห อลังการสุดๆ เนาะทุกคน วันนี้ Bai.kpg พาทุกคนไปเที่ยวไปชมนำกันเนาะทุกคน ว่าจะอลังการขนาดไหน ทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย Let's go. วันนี้ Bai.kpg ก็มากับน้องโนนาสาวลาวนะครับทุกคน นี่มาสองคนเด้อวันนี้ บ่ฮู้ว่าบรรยากาศมันสิดีหรือบ่ทุกคน เพราะว่าตอนนี้เวลา 6 โมงนะทุกคน เวลา 6 โมง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันนะทุกคนว่าบรรยากาศจะดีส่ำใด โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ออกจาก BTS แล้วก็จะเดินทางไปที่สวนเลยนะทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ Bai.kpg ก็เหมือนเดิม นี่ การเดินทางของเราก็จาก BTS ไปเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินไปประมาณ 5 นาทีก็ถึงนะ สวน เดี๋ยวพาทุกคนลองไปดู นำกันนะทุกคนว่าจะ อลังการขนาดไหนนะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนว่าจะสวยงามขนาดไหนนะทุกคน ที่แน่ๆสวยแน่นอนเนาะทุกคน เห็นเขาบอกว่า ค่าเข้าฟรีนะทุกคนบ่ได้เสียค่าหยัง เออ ป๋าคือคนเยอะมากครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ มาฮอดห้างเปิดใหม่โอ้โหเย็นเจี๊ยบ นี่เนาะ ตอนนี้เราหาสวนยังบ่พออยู่ นี่ห้างเปิดใหม่ทุกคน โอ้โห ตอนนี้เรายืนในห้างนะครับทุกคนห้างที่กำลังเปิดใหม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นห้างอะไรยังนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในห้างนะทุกคนเข้าไป2รอบแล้วทุกคนเพราะว่าส่วนนั้นมันอยู่ชั้น6นะครับทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ชั้น6เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเราไปหาเมื่อกี้นี้แบบ ย่างไป2รอบ นะทุกคนมาครั้งแรกเราก็บ่ฮู้นะว่า มันอยู่ชั้นใด คิดว่ามันอยู่ลุ่มนะส่วนนะ ที่แท้มันต้อง อยู่ถึง ส่วนโอ้โหนี่ มืดแสงพอดีแล้วทุกคนเพราะว่าเรามาฮอดก็ นี่มืดละ ย่างไปย่างมาบ่ฮู้ว่าสวนลอยฟ้ามันอยู่ถึงสวน
ตัวเองเขาพาไปเฮ้ยฉันรู้นะไปตรงนู้นไปตรงนู้น
นี่ทุกคน
ไปจะโดนแล้วลูก
คือตอนนี้มันมืดแล้วนะทุกคน มันมืด ว่าอยู่มันอยู่ไสสวน หาไป หาบ่เห็น และตอนนี้เราก็ ขึ้นมาฮอด อันนี้สำหรับผู้ใดที่อยากมาเด้อทุกคนมาแล้วหลังจากที่ลงจาก BTS ศาลาแดง อยากให้ทุกคนเข้าไปในห้างที่เปิดใหม่ย่างไปตรง ไฟแดงนะอยู่ตรงกันข้ามกัน สวนลุมเลยทุกคน ตรงกันข้ามเลยนะกับสวนลุม ซึ่งส่วนตัวสวนก็มันจะเป็น สะพานแบบนี้เลยนะทุกคน เป็นสะพานลอย นะ บอกเลยว่าสวนนี้ สวยงามนะทุกคนวิวแบบ พูดแบบ คักเลยนะทุกคนนี่ คือวันนี้คนเยอะมากตอนนี้ประมาณ 6:30 นะทุกคน นี่ทุกคน มันจะอยู่ฝั่งนั้นมันจะมีสวนลุมนะทุกคนเดี๋ยวไปซูมให้เบิ่ง นี่ แสงเซิงบ่มีแล้วตอนนี้ สวนนี้ก็เป็นสวนที่เปิดใหม่นะทุกคนเพิ่งก็เปิดประมาณ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะทุกคนที่เปิด ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นสวนที่อลังการที่สุดในประเทศไทยเลยนะตอนนี้ทุกคนเป็นสวนที่แบบ เป็นจุด ไฮไลท์หนึ่งนะทุกคนที่ โอ้โหจุดแลนด์มาร์คที่แบบ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากคือตอนนี้ คือเยอะเยอะจริงๆนะทุกคน คือแน่นนะสวนนี้ นี่เนาะตามสวนก็จะประมาณนี้ทุกคน แต่ละจุดคนคือแบบโอ้โหนักท่องเที่ยวมากันเต็มเลยนะทุกคน นี่ไปสิพาทุกคนเบิ่งจุดนี้เนาะนี่ จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่แบบว่านักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปวันนี้แบบหลายสุดๆนะทุกคนนี่แบบโอ้โหสุดยอดเลย จุดนี้ แต่ว่าเสียดายนะทุกคนเสียดายที่แบบเขามาแบบ มาช่วงที่มันมืดแล้วนะทุกคน แบบ แสงอาทิตย์มันตก ย้อนแสง และตอนนี้เราก็ยืนอยู่ตรงนี้เนาะทุกคน นี่จุดนี้ ไอ้บอก จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่เขาเจ้ามักมาถ่ายหลายที่สุดนะทุกคน นี่จุดนี้เนาะ เราจะอยู่จุดนี้แบบ โอ้โห นักท่องเที่ยวมาถ่ายหลายสุดๆแล้ว แบบอีกจุดหนึ่งเลยล่ะ แบบแทบจะบ่ว่างพื้นที่ ไป โอเคทุกคน ตอนนี้ก็คือฝนเริ่มตกนี่ทุกคน นี่ พาทุกคนเบิ่ง พาทุกคนเบิ่งอันนี้ วันนี้คือแบบเสียแฮงเนาะทุกคน เพราะว่าเราไปยังบ่เป็นเนาะทุกคน พอไปปุ๊บ ตอนแรกนะ พอดีนะ แบบว่าแสงนะโคตรแบบวิวกำลังแบบโคตรดีเลยนะ ตอนเรามานะ 6 โมง 6 โมงตรงเนาะทุกคน พอมาฮอดที่แล้ว เราย่างข้างล่างนะ เราบ่ฮู้เนาะ เรา Bai.kpg ก็ได้ถามอยู่นะ ถาม รปภ. รปภ. ก็บอกอยู่ แต่ว่าย่างสับไปสับมาเบิ่งแผนที่นะทุกคน พอเราเบิ่ง ย่างสับไปสับมาก็เลยแบบ จนประมาณเกือบทุ่ม ทุ่มหนึ่งอะ ที่ Bai.kpg ได้ขึ้นมาถ่ายอยู่จุดวันนี้ทุกคน ซึ่งพอเรามาฮอดทุ่มหนึ่งแบบ
ไม่ ฝนหยุดแล้วปะ
แสงมันก็เลยแบบบ่อยากคักตอนกลางเว็นนะทุกคน แต่ว่ามันก็อีกบรรยากาศหนึ่งที่แบบว่าเวลาเราถ่ายกลางคืน มันก็อีกฟีลหนึ่งที่ว่ามันมีแบบแสงไฟเข้ามาเติมจังซี่อะนะ มันก็แบบดีอีกแบบ ไปคนละแบบนะทุกคน ก็เลยแบบ นี่เนาะทุกคน ซึ่งอยู่ฝั่งนั้นมันจะเป็นสวนลุมเนาะทุกคน เป็นสวนลุม สมชื่อเขาว่าสวนลอยฟ้าเนาะทุกคน สวนนี้มันจะบ่ได้ติดดินนะทุกคน ซึ่งมันอยู่แบบเขาเฮ็ดเป็นสะพาน เป็นบันไดขึ้นเนินๆ แบบนี้เนาะทุกคน นี่ ส่วนห้างอันนี้จะเป็นห้างที่เปิดใหม่เลยทุกคน เพิ่งจะเปิด อาจจะเปิดพร้อมกันกับสวนหรือเปล่า ไปนี่ Bai.kpg ก็บ่แน่ใจทุกคน และทางโน้นก็จะมีทางรถไฟนะทุกคน สำหรับผู้ใดที่อยากมาเนาะทุกคน มานั่งรถไฟลงที่รถสถานีศาลาแดง แล้วก็ให้เฮาย่างกลับมาบ่อนสี่แยกตรงนี้เนาะ สี่แยกสวนลุมนี่ทุกคนนี่ สำหรับผู้ใดที่เคยไปสวนลุม ไป
ถ่ายให้เราหน่อย เรา
โอเคทุกคน ตอนนี้คือฝนตกแรงมาก เฮ้ย
ทุกคน ทุกคน ทาง
แล่น พายุเข้า พายุเข้า เฮ้ย คือตอนนี้แล่นฝนนะ ฝนตกแฮงนะทุกคน เย็ดโด
โอ้ย
โอ้ พี่โบบ่นี่ไอโบบ่นี่
แม่นสบายดีสบายดีน้องมาใส่เนี่ย
สบายดี โอ้มาพอคนดังวันนี้
มาใส่
มาถ่ายนี่แล้วลงทางอยู่
เอาไทยนะไทยนะไปออกกล่องน้ำดิ
โอ้
เออออกกล้องน้ำแนว
สบายดีสบายดี
ทำมาได้นี่
คนดัง
ไปของ
แต่คนนี่แต่คน
มาจากคนนี่
มาหลายคนอยู่เด้
โอ้
เอาขึ้นได้เห็นหน่อย ฮะ
พ่อไอโบ
สบายดี
ไอโบ
อ๋อ ประมาณใส่น่ะ
มาได้สำโรงปุ๊
สำโรงกลับทางเดียวกันนะกับว่าทางสำโรงคือกันนะอยู่
โอ้
บางปู
มาเมื่อกี้นี่บ่ฮู้ทางกลับไปกลับมาอยู่ ดีใจหลายๆมาพออ้ายมื้อนี้นะ
อ๋อดีดีดีต้องช่องยังเนี่ย
Bai.kpg
เขาคอมเมนต์ไปให้เด้อ
โดย
เขาอยู่ไกลกัน
เคยคอมเมนต์อายตลอดติดตามอายมาหลายปีแล้ว
บอกเสื้อผมเด้ออาจจะได้ โอ้ดีดีพอกันดีทางกันดีดีใจ
อันนี้เป็นซอง ไอโบเดี๋ยวอันนี้มัน
ไอ้น้องแก้วตา
อ๋อเอ้ยแก้วตาเคยคอมเมนต์อยู่ตอนนั้นป่ะ
แก้วตา บ่ ไปอยู่เราเต้พล
ช่องไหนนี่
Bai.kpg
ตอนคุณบ้านเลย
อยู่พลาน
อยู่พลัง
พลาน
อยู่พลาน
พระล้าน
สวรรค์เขต
เอาจะอยู่พระล้านติ
โดย
เอาอยู่โรงงานน้ำตาล
อยู่ใช่นะโรงงานน้ำตาล
โรงงานน้ำตาล
เลยดงเห็นบ่
เออ เอาเจ้าคนพระล้านบ่
โดย
บ้านใดล่ะ
อยู่บ้านนาบอใต้
ฮะ
บ้านนาบอใต้
บ้านใดนะ
บ้านนาบอใต้บ้านนาบอคำ
นาบ่อนาบ่อ
ทางอันนะทางผู้ใส่
FC ไลฟ์ว่าตอนนี้ผู้ติดตามตัวใดล่ะ
ไปเมื่อเนาะ
ผมค่อยติดตามหน่อยเดียวนึง
บ่
5,000เอง
ฝากเขาไปติดตามช่องบอติพจน์เด้อพี่น้องเป็นแรงงานลาวในไทยเนาะที่มาอยู่เมืองไทยพี่น้อง เป็นคนหนึ่งที่สู้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะกลับไป ติดตามให้กำลังใจได้พี่น้องเนาะฝากวิดีโอนี้พี่น้องสำบายดีครับผม
ฝากติดตามช่องแกตาสาวเราใจในเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เอ้ยแก้วตา
ไป
ช่วงนี้ก็ถือทัวร์ลงขนาดเลย
<laughs>
ทัวร์ลาวมาลง
<laughs> คือเบิ่งคลิปเราตลอดเจ้าอายุจักปีล่ะ
<laughs> ก็บ่เป็นทัวร์ลาวเขา ตอนนี้ข่อยอายุประมาณ26 ปีแล้ว
อ๋อเป็นรุ่นน้อง
เป็นรุ่นน้องบ่
แม่นรุ่นน้อง2 ปี
เจ้าเป็นรุ่นน้องคือข่อยเป็นรุ่นน้องเจ้า
ขอเฟซเขาไล่หน่อยเด้อ
บ่เจ้าเป็นน้องค่อย
อ๋อ
28 แล้ว
อ้ายอ้ายอ้าย
จะได้ทายยิ้มกัน
อุ้ยต้องได้ขอเฟซเอาไว้แล้วได้นี่
ขอเฟซเขาไล่ไปจะได้ทายยิ้มกัน
เอาเฟซบัวเจ้าไปเนี่ย
อันนั้นได้ทางหลังหันเด้
อันนี้เป็นแฟน
แฟนอุ้ย แฟนสวย
ไปเลยบ่เป็นหรอก
แฟนสวยนะนี่
มาเมื่อนี้ก็ลงทางได้เมื่อกี้นี่ถามไปถามมาบ่ฮู้จักทางไปเด้หากันมาครั้งแรกเลยนี่มาถ่ายอยู่นี่นะ
ครั้งแรกบ่
แม่น
ฝนตกพวกมาหอดบ่รัวขึ้นไปแล้ว
หากันมาฮอดเมื่อกี้นี่ย่างออกไปถ่ายได้นึงก็บ่ได้ฝนตก ย่างไปเห็นไอโบจำได้ว่าโอ้ไอโบ
จำเสือป่ะ
คนดัง
จำเสือ
จำนายได้เพราะว่าคอยน่ะติดตามไม้มาหลายปีแล้ว ติดตามตั้งแต่ต้นมาละ
FC ไลน์ FC ไลน์ ไปก็เพื่อนนี่ไปทางไหนเขาก็ทาง
เกิน
มีแต่กล้อง
ไป พอกันอยู่ลุมไหม
ไปย่างไปกินลงไปเลยไป
ไปแล้วเด้อ
พออยู่ลุมเนาะ
ไป
ไปพอกันจะลุมบ่ทายลงไปบ่
ไปไป
คืออยากได้เฟซไว้เอาเฟซแฟนจะ
บายบาย
เดี๋ยวคอยจะมีได้ส่ง
ไปก็
ก็ได้
พอแล้วเนาะบ่คือของข่อยเอง
เฟซเจ้าน่ะค่อยได้แล้วเพราะว่าค่อยไปติดตามเฟซเจ้าอยู่
เอาแม่นบ่
แม่นไปคอมเมนต์เจ้าอยู่
อุ้ยทาเข้าไปเด้อทาเข้าไปเลยเอาของแฟนจะไว้นำดีกว่า
ไปคอมเมนต์
เจ้าเฟซนี่บ่ คือหน้า
เลย
ขอบใจขอบใจเว้ยดีใจเด้อพ่อ
ขอบใจหลายๆบ๊ายบายวันนี้เราก็ได้พ้อแบบยูทูบเบอร์ลาว เป็นคนดังเลย เราจำได้ก็คือไอโบนะทุกคนไอโบเราเป็นคนดังผู้ติดตามตอนนี้ก็ประมาณ 200,000มั้งทุกคน ถ้าจำบ่ผิดนะ ประมาณนั้นแหละทุกคน ส่วนน้องแก้วตาก็ประมาณ เป็นหมื่นแล้วนะทุกคนแก้วตาสาวลาวใต้ยังประมาณนี้ทุกคน ที่ Bai.kpg วันนี้ก็ ดีใจหลายที่ได้พ้อยูทูบเบอร์เนาะเป็นคนลาวนำกันเนาะทุกคนซึ่งแบบ ไอโบเราเป็น ยูทูบเบอร์ลาวที่มาเที่ยว ในไทยอะทุกคนแล้วก็แบบไปถ่ายแบบตามกรุงเทพเนี่ยทุกคนซึ่ง Bai.kpg ก็เป็นคนหนึ่งแหละที่เบิ่งคลิปเราเกือบทุกๆคลิปเลยนะที่แบบ เบิ่งคลิปของไอโบ เพราะว่าเราแบบว่าไปบ่นั้นบ่นี้เราฮู้หมดเด้ฮู้ทางไปหมดเด้เราไปแบบโอ้โหสุดยอดเลยเราเก่งอีหลีบ่อนไปในกรุงเทพนี่แบบคือว่าเราเวลาเราไปนั่นไปนี่แบบสุดยอดเลย
ไปไทย
ต่างจาก Bai.kpg Bai.kpg วันนี้ย่างไปย่างมาอยู่แบบโอ้โห ย่างไปย่างมาหลงทางกัน เพื่อจะได้ขึ้นตอนนี้ถามรปภ2-3คนถามยามมานะทุกคน เพราะเราบ่ฮู้เด้ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ Bai.kpg ก็ได้ออกจากห้างที่เรียบร้อยแต่ว่าฝนตกตอนนี้นะทุกคน ซึ่งเราจะเดินทางกลับก็ค่อนข้างที่จะลำบากเลยแล้วตอนนี้ สำหรับคลิปนี้เนาะ Bai.kpg ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าหรือว่า EP หน้าทุกคนบ๊ายบาย